18 กรกฎาคม 64 ยอดติดเชื้อ196 ล้าน1แสนกว่านี่ติดเชื้อโควิดทั่วโลก นะวันเดียว600,000กว่าเสียชีวิตแล้ว4,190,000 กว่า วันเดียว 9,000 กว่านะนี่คือผู้เสียชีวิตนะ ไทยอยู่อันดับที่46ของโลก จำนวนผู้ติดเชื้อสะสม นะ543,361 ราย จากต่างประเทศ10ราย นะในประเทศ 13,447 รายเรือนจำ202 ราย คัดกรองเชิงรุก 2,874 รายรวมแล้วใน 16,000 ขึ้นเลยนะ 16,000 เลย นะพุ่งขึ้นไป รักษาหายเพิ่ม 10,051 รายเสียชีวิตเพิ่ม133 รายสงสัยสูงที่สุดตั้งแต่มีมา เนี่ย เท่าที่ มีมาเนี่ยเท่าที่ฟังเท่าที่อาจารย์อ่านมานี่133 รายต่อวันเนี่ยเสียชีวิตสูงที่สุดแล้ว นะ ถ้าจำไม่ผิดนะเท่าที่อ่านมารู้สึกจะมากที่สุด เนี่ยโอ้โห นะหนักนะต้องช่วยกันจริงๆนะต้องพึ่งตนแล้วก็มีน้ำใจช่วยกัน พึ่งตนแล้วมีน้ำใจช่วยกัน นะอ้าว นะมาดูสถานการณ์ทั่วโลก นะ Post Today CDC เตือนโควิดกลายพันธุ์อีกไม่กี่ครั้งก็หนีวัคซีนได้ว่างั้นนะเนี่ย นะนี่เขาบอกว่ามันกลายพันธุ์อีกไม่กี่ทีก็หนีวัคซีนได้แล้วนะ เนี่ย CDC สหรัฐเตือนโควิด -19 กลายพันธุ์อีกไม่กี่ครั้งก็หลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันจากวัคซีนได้นะ นี่ โรเชล วาเลนสกี้ ผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐ CDC เตือน เนี่ยเขาเตือนว่า ระหว่างแถลงข่าวว่าโควิด -19 กลายพันธุ์อีกไม่กี่ครั้งก็จะหลบเลี่ยง ภูมิคุ้มกันจากวัคซีนได้เห็นไหมล่ะ ตัววัคซีนเองนี่ก็ยัง ไม่ใช่คำตอบหลักนะแน่นอนละไอ้ตัวที่มันยังไม่กลายพันธุ์มันก็ น่าช่วยลดปัญหาได้ระดับหนึ่งแม้ไม่ 100% ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งก็ดีกว่าไม่ได้ได้ระดับหนึ่งแต่ไอ้ที่มันกลายพันธุ์เนี่ยมันไม่ได้เลยนะ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องพึ่งตนในการสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมานะ นี่แหละที่ต้องเรียนรู้ให้ชัดเลยวิชาพึ่งตนในการสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยจึงสำคัญ นะ วิชาแพทย์พุทธศาสตร์นี่แหละนะ แพทย์พุทธศาสตร์นี่แหละจะสำคัญตอนนี้แพทย์พุทธศาสตร์จะมีความสำคัญขึ้นมาเพราะเราวิจัยมาแล้วว่าสร้างภูมิต้านทานได้จริง นะสร้างภูมิต้านทานได้จริงสู้โรคโควิดโรคติดเชื้อไม่ติดเชื้ออื่นๆได้จริงนะตอนนี้มีงานวิจัยของเราชัดเจน พี่น้องค่อยเรียนรู้กันไปว่าจะทำยังไงกันบ้าง อาจารย์ว่าการพึ่งตน นี่แหละสำคัญแล้วก็เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้พึ่งตนได้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย นะ ยาฆ่าไวรัสนั้นไม่มีอยู่แล้ว ยาฆ่าเชื้อไวรัสนั้น100 กว่าปีไม่มียาฆ่าเชื้อไวรัสโดยตรงไม่มี นะฆ่าเชื้อแบคทีเรียมี นะเชื้อราเชื้อแบคทีเรียมียากำจัดแต่ยากำจัดไวรัสโดยตรงไม่มีแม้แต่หวัดธรรมดายังไม่มียากำจัดเลย นะนี่ก็เป็นสัจจะในโลกนะแต่การสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเพื่อกำจัดโรคจึงสำคัญ อาจารย์ถึงบอกว่าการสู้กับ ไวรัสเนี่ย